แล้ว
แตนแตนสวัสดีค่ะ พี่น้องปองปายสุขุสุคน อ่า เมื่อคืนนี้สรุปแล้วคือฝนเซาตกนะคะก็ได้ลำอยู่เนาะพี่น้องเนาะทางเกษตรวิสัยค่ะ <coughs> หลังจากที่เป็น อ่า หมอลำอยู่เทิงฮ้านแล้วนะคะก็มาเป็นรับบทเป็นคุณครูค่ะ ฮอดบ้านหว่าง อ่า มื้อคืนนี้นะคะได้ลำดึกก็เลยฮอดบ้านดึก เพราะว่าที่จริงแล้วน่ะในสัญญามันฮอดตีสองค่ะ ตีสามแหม เอ่อ เพราะว่าเพิ่มนุ่นกับเกิ้นเข้าไปนะคะ ก็เลยเพิ่มให้เพิ่นอีกชั่วโมงหนึ่งนะคะ มันเป็นงานเก่าจ้างไว้ตั้งแต่ปีหกสาม บัดนี้กุ้งก็เลยเพิ่ม เพิ่มเวลาให้เพิ่นหนึ่งชั่วโมงนะคะ เป็นตีสาม แล้วบัดนี้ฝนมันตก ฝนมันตกนะคะ เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น แล้วก็เครื่องปั่นไฟเราก็มีปัญหานะคะ ก็เลยแถมให้พี่น้องเราฮอดตีสี่นะคะ ฮอดตีสี่ สู้ชีวิตมาก ฮอดตีสี่นะคะ ก็เลยขี่รถกว่าสิฮอดบ้านก็สองสามชั่วโมงนะคะ เพราะว่ามันก็ไกลเติบเนาะพี่น้องเนาะ น้องมิ้นนะคะ เพิ่นมาหา น้องมิ้นแล้วก็แม่นะคะ
สวัสดีครับผมผู้ผู้พามาสิเหรอครับโชเฟอร์
อืม ค่ะ ผู้พามาบ่ค่ะนี่ อ๋อ
ผู้พามา
ผู้พามา ผู้พามาก็หล่อหล่อเนาะค่ะเนาะ เออ
ตามสภาพผู้เฒ่าแล้วครับ
เฒ่าแล้วบ่ค่ะ จักปีแล้วค่ะ
ผมหูชัน
อืม ค่ะพี่น้องค่ะ น้องมิ้นก็เดินทางกลับแล้วนะคะ พอดีมีธุระนะคะ จะไปผู้เพิ่นพามานั่นล่ะนะคะ เพิ่นมีธุระนะคะเนาะ โอ๊ย สวยยันหว่าง เบิ่งเด้อ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ แต่งหน้าตั้งแต่มื้อวานยามแลงค่ะ จนฮอดนี่ จนฮอดยามเช้ายังบ่ทันได้ล้างหน้าอยู่ คิดเบิ่ง น้ำก็ยังไม่อาบเลยนะคะ ชีวิตหมอลำพี่น้องนี่ล่ะนะคะ นอนมานำทาง แล้วก็ตื่น เอ่อ มากินข้าวคาวหนึ่งนะคะ พอมาถึงบ้านพอดีก็มาทำความสะอาดนู่นนั่นนี่ ก็น้องมิ้นมาพอดีนะคะ เพิ่นก็บอกอยู่ดอกว่าเพิ่นจะมานะคะเนาะ เพราะว่ากุ้งเหลือเวลาอีกประมาณสองสามมื้อนะคะที่จะอยู่เมืองไทย มื้อคืนก่อนนะคะ คืนที่ฝนตกห่ำ แม่งามนะคะเนาะ อ่า แม่น้องเอมมี่นะคะ ได้เอาเป็ดมาให้สามตัวพี่น้อง แล้วก็ อ่า พร้อมด้วยแนวอยากแนวกินหลายอย่าง หน่อมงหน่อไม้นะคะ บักต้องพี่น้องเรานะคะ ขอบคุณหลายๆก็แล้วกันเนาะ นี่เขาได้อันนี้มากินพร้อมทุกคน ได้ปู ปูนึ่งหรือเปล่านะคะ น่าจะอร่อยอยู่นะคะ เนาะ อยากกิน เอามาตำบ่ ตำป่นบ่เนาะ นี่ค่ะ เราจะพามาเบิ่งแกงหน่อไม้แต่มื้อวาน แกงหน่อไม้ ขอสิอุ่นแกงหน่อไม้ค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณ หน่อไม้อร่อยๆจากแม่งามนะคะหน่อไม้ไผ่ป่าพี่น้องเฮาแซ่บนะคะ กะ แกงเรียบร้อยตั้งแต่มื้อวานนี่ล่ะกุ้งก็อุ่นไว้กินตั้งแต่มื้อวานแล้วเนาะค่ะเนาะสวัสดีเดวิล สวัสดีหมาเดวิลของฉันนะคะ อืม นี่ล่ะ กินข้าวแล้วเราก็จะไปอาบน้ำแล้วก็นอนกันนะคะให้สบายตัวสัก สองสาม ชั่วโมง อ่า บ่ฮู้ว่าสิมีไผมาอีกบ่เนาะค่ะ ก็ สู้ๆนะคะ ขอบคุณกำลังใจเด้อค่ะ พี่น้องที่มอบให้นะคะ ก็ยังไงฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สู้ๆ เย้